สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเลือกผิวนะครับ ทีละหลาย ๆ ผิวนะเวลาทำงานเราน่าจะเคยเจอปัญหาในการเลือกผิวนะครับ อยากจะเลือกผิวในหลุม pocket นะครับ อยากเลือกผิวภายในรู เราต้องมานั่งคลิกทีละผิวทีละผิวก็จะเสียเวลานะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้คือตัว FaceSelection Mode นะครับปกติเราใช้เป็นตัวนี้กัน ก็คือเลือกไปทีละผิว manual หรือใช้วิธีการลากครอบนะครับ บางทีมันไม่ได้ตรงกับที่เราต้องการนะครับเราจะมาลองดูตัวแรกเลยคือเป็น expand to pocket นะครับ ก็คือเลือกไปในหลุม pocket คลิกเดียวติดทั้งหลุม pocket เลยนะครับตัวต่อไป จะเป็น expand to round นะครับ ก็คือพวก R ต่างๆ คลิกทีเดียวนะครับ ติด R นะครับ ทั้งรอบตัวเลยก็จะมีเป็น expand to chamfer นะครับ ถอด chamfer ผมทำ chamfer มาแค่ฝั่งเดียวนะครับ คลิกเดียวก็คือติดตัว chamfer ที่มันต่อเนื่องกันนะครับอันถัดมาเป็น expand to hole นะครับ รูเจาะรูเจาะบางทีใช่ไหมเราต้องมานั่งเลือกทีละผิว เราก็เลือกผิวทรงกระบอกข้างในภายในรูเจาะไปปุ๊บ มันก็จะติดทั้งหมดของรูนั้นๆให้เราเลยนะครับสุดท้ายจะเป็นตัว expand to smooth นะครับ ก็คือจะเป็นผิวที่มันผิวมัน smooth ต่อเนื่องกันนะ expand to smooth คลิกเดียวนะครับ มันก็จะได้เราก็จะเลือกผิวที่มันต่อเนื่องหรือ smooth กันได้เลยนะครับ